สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผม มาอัปเดตนะครับปลาไหลกันสักนิดหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็วันที่ 27 นะครับ เดือน 11 นะครับ 2564 นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้นะครับเป็น เนื้อไก่บดนะครับผมตอนนี้ก็โลละ70 บาทนะครับครึ่งโลก็35 บาท ก็ผมก็จะซื้อประมาณสักครึ่งโลนะครับสำหรับปลาไหลประมาณสัก เกือบเท่าไหร่ล่ะเกือบ20 ตัวนะครับผมครึ่งโลแล้วก็กินอาทิตย์ละ 2 ครั้งนะครับ ก็คือจะกินประมาณ วันเสาร์อย่างเงี้ยนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นวันพุธอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะปลาไหลไม่ได้กินอาหารทุกวันนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะเอาอาหารไปให้นะครับผมเดี๋ยว ผมจะใช้ช้อนตักนะครับ เพื่อนๆคอยดูนะครับผม ตามไปดูเลยนะครับ สำหรับบ่อนี้ก็จะเป็นบ่อที่1นะครับผม ก็แหนเกิดขึ้นมาเยอะเลยนะครับให้เพื่อนๆชมนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็เข้าสู่ หน้าหนาวแล้วนะครับ ก็ปลาไหลก็จะเริ่ม กินอาหารน้อยลงนะครับ ถ้าอากาศหนาวนะครับ เดี๋ยวให้ดูในบ่อนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับ สภาพภายในบ่อนะครับผม ก็จะประมาณนี้มีผักแพงพวยน้ำนะครับ ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ผักแพงพวยไว้ในตัวเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะครับ สภาพบ่อที่1ก็อย่างที่เห็นนะครับ สภาพบ่อที่1เนี่ยจะเป็นปลาไหล ที่ผมเคยเลี้ยงอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ปลาไหลเหล่านี้นะครับ กินอาหารเม็ดปลาดุกแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังให้อาหารไก่สดอยู่นะครับผม เดี๋ยวจะตักอาหารให้สักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็นี่นะครับ เดี๋ยวผมตักให้นะครับ แล้วเดี๋ยวดูกันนะครับ นี่นะครับปึ๊บนี่นะครับ เนื้อไก่นะครับ แล้วก็ ผมก็จะวางตรงไหนก็ได้ครับ เดี๋ยวเขาขึ้นมากินนะครับ อย่างตรงนี้ก็จะวางไว้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวก่อนหาก่อน แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเขาขอโฟกัสนิดนึง ก็ อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมากินกันนะครับ ก็ให้ประมาณ1ช้อนนะครับ ต่อ1ครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวไปบ่อที่2เลยนะครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของบ่อที่2นะครับ ในบ่อที่2เนี่ยถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ ก็จะเป็นบ่อที่ผมซื้อปลาไหลจากตลาดสดนะครับ มาเลี้ยงนะครับผม ก็ตอนนี้ผมให้อาหารเขาก็ขึ้นมากินแล้วนะครับ ก็ เป็นปลาไหลจากตลาดสดก็มีอัตราการรอดอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเหลือกี่ตัวนะครับ เพราะบางทีบางช่วงที่ผมยุ่งๆเนี่ยบางทีผมลืมให้อาหารถึง1สัปดาห์นะครับ ผมไม่ได้ให้อาหารเลยนะครับ เดี๋ยวผมขยับขยายบ่ออีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีการนับกันนะครับ ว่าจะเหลือกี่ตัวนะครับ บ่อที่2ผมก็ให้เป็นอาหาร ไก่สับเหมือนกันนะครับ ผมเดี๋ยวจะให้ดูเลยนะครับ ผมแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับเป็นไก่สับนะครับก็ให้ประมาณ1ช้อนนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ1ช้อนนะครับแล้วก็วางไว้ตรงนี้ก็ได้ครับผมก็วางไว้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาไล่กินกันเองนะครับ นี่นะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณสัก1 ทุ่มนะครับผม เดี๋ยวเราไปกันบ่อที่3เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในบ่อที่3นะครับผมก็เป็นปลาที่ ลักษณะเดียวกับบ่อที่1นะครับเป็นปลาที่ กินอาหารเม็ดด้วยนะครับอาหารเม็ดปลาดุกนะครับ และนี่ก็ ดูสภาพโดยรวมในบ่อนะครับก็จะมีแหนขึ้นนะครับ เดี๋ยวคงต้องหาวิธีช้อนออกนะครับเพราะว่า มันเริ่มเยอะขึ้นนะครับเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมก็ช้อนออกไปทีนึงแล้วนะครับผม นี่นะครับบ่อที่3นะครับให้ดูสภาพโดยรวมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะให้อาหารนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวจะให้อาหารไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็ให้1ช้อนเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ โฟกัสนิดหนึ่งให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับเป็นเนื้อไก่สับนะครับให้1ช้อนเหมือนกัน ก็วางไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมากินนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเลี้ยงปลาไหลอัปเดตวันนี้นะครับผมเดี๋ยวยังไงแล้วอีกสักประมาณสัก พักใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าเขามากินกันไหมนะครับสำหรับอาหารที่ผมให้ไว้นะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปรอกันก่อนดีกว่านะครับผม มีแอบขึ้นมา1ตัวนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เหมือนทำท่าพยายามจะขึ้นมากินนะครับผม แต่ก็ยังกลัวๆกล้าๆอยู่นะครับ ตัวเปอะๆนี่ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นน้ำโคลนนะครับผม น่าจะเป็นขี้เลนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นตัวเปอะๆไม่น่าจะใช่แผลนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับน่าจะมีอยู่2ตัวนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้เขาก็จะพองนะครับแล้วก็อีกตัวนึงก็กัดนะครับเขาก็เลยหลบไปนะครับ เอาละครับน่าจะกล้าขึ้นมาแล้วนะครับ ก็มุดลงไปด้านล่างนะครับ ถ้าดูจากมุมนี้ก็จะเห็นโผล่ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะวงให้ดูนะครับผม
เอาแล้วนะครับ หลังจากที่ผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับผมความจริง ในบ่อที่3เนี่ยผมลองตั้งกล้องไว้ดูนะครับว่า เขาจะขึ้นมากินเนื้อไก่ที่ผมให้ไว้ไหมนะครับ สรุปว่าเขาน่าจะกลัวแสงไฟนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ขึ้นมากินเลยนะครับ เนี่ยนะครับก็ยังอยู่ปกติเลยนะครับอยากให้เพื่อนๆดูนะครับ ยังอยู่เป็นปกติเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีก2อ่างนะครับ ผมที่ผมไม่ได้ตั้ง กล้องไว้นะครับ ที่ไม่มีแสงไฟเข้ามารบกวนนะครับ เห็นไหมครับ กินไปแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ที่เราหย่อนไว้เมื่อกี้เนี่ยเพื่อนๆจำได้ไหม กินหมดไปแล้วนะครับสำหรับในอ่างที่2นะครับ ที่เป็นปลาที่เราซื้อมาจาก ตลาดปลาสดนะครับ ผม ที่เป็นปลาในกระมังนะครับผมปลาเป็นๆที่เขาซื้อเป็นปลาอะไรล่ะ ปลาที่เอาไว้สำหรับ เป็นอาหารเลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวไปดูในบ่อที่3บ่อที่1นะครับอันนี้บ่อที่2นะครับ ในบ่อที่1เองก็กินไปแล้วเหมือนกันนะครับผมก็เหลืออยู่เล็กนิดหน่อยนะครับผม ตรงด้าน กลางๆเยื้องไปทางขวานิดนึงนะครับผม ก็สรุปว่าเขาก็กินอะไรนะครับแต่พอดีผม ตั้งกล้องไว้ในบ่อที่3นะครับเขากลัวแสงไฟนะครับก็เลยไม่กินนะครับ โอเคนะครับผมก็มาอัปเดตกันเท่านี้นะครับผมเดี๋ยว เพื่อนๆท่านใดนะครับที่ จะเลี้ยงปลาไหลนะครับผมก็ลองย้อนดูกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับว่าผมมีวิธีการเลี้ยงยังไงนะครับผม ก็พอจะมีให้ชมอยู่บ้างนะครับ ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้คงจะอัปเดตกันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ยังไงรบกวนเพื่อนๆกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมในเรื่องของปลาไหลนะครับใครที่สนใจจะเลี้ยงนะครับผมปลาไหลเป็นปลาที่ มีราคานะครับผมถ้าทำได้เนี่ยก็เรียกได้ว่า เห็นกำไรเลยนะครับ เพราะว่ากิโลหนึ่งหลายร้อยมากครับ เป็นปลาน้ำจืดที่ราคาค่อนข้างแพงนะครับผม ก็ยังไง ลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนนะครับผม เวลามีอะไรอัปเดตใหม่ๆนะครับผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมกันนะครับ อันนี้มาอัปเดตแค่กลัวลืมนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ